ดูประจ
อ่าใช่หวานมาก ชาหนูหนูหนู 这个这一ผลไม้
มีแต่ผลไม้ดอง มีแต่ผลไม้ดองเอาไหม
อ่าผลไม้ มะม่วงไม่มีแล้วก็ผลไม้นะ
ไม่
มีมะม่วง
มีแต่มะม่วง
สี่
140
อ่ะ
140
140ค่ะ
ใช่ได้ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ดูประจ
อ่า
เดี๋ยวหนูยิงไปค่ะ
อร่อย
เบอร์อะไรคะพี่
มะม่วง อร่อย หวานมาก
ดูประจ
อ่าใช่หวานมาก หนูเธอประจำหนูเธอป่าเที่ยว ชาหนูหนูหนู
ไปปะ
หนู
เข้าใจว่า ดูประจ
หนูฉันรุ่นหนู
เขาบอกว่าดูช่องเราประจำดูเราประจ
อ่าใช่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 เขาแล้วก็ให้แล้วก็ให้
ำให้พี่เขาเหรอ
ให้พี่ค่ะแล้วก็ทำให้คนตรงเราแบบกินมะม่วงแล้วก็ไม่มีผลไม้ไม่มีเงือผลไม้มีมะม่วง อันนี้ ตัวนี้จะไป บ้านควาย
บ้านควายไทย
ใช่ค่ะ เลิม ม่วง
คนละโลกเลย
เลิมมาก ที่แล้วก็ คนที่นี่รถฉันใช่ไหม รถฉันใช่ไหม
รถ
อ่ะรถฉันใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วก็มานี่
อ่าใช่ อ่า อันนี้บ้านควาย เริ่ม เธอเหนียวมันควายแล้วก็ ต้นอาทิตย์เยอะมาก แล้วมา มันควายที่ไหนอ่ะ มันควายที่ไหนอ่ะ
ผมไม่รู้จัก
Coffee 东北อ่าโอเคแล้วก็มันควายใช่东北อ่าอันนี้สวยมาก มันควา
ยายใจดึงนี่
ไม่มีอาหารขอโทษค่ะไม่มี ไปสวัสดีค่ะ แม่นางสีตัง ใช่ไหม อ่ะข้อรองเท้า
เป็นเมนูนะคะ
มีแตงโม แตงโมหนัง
แตงโมไม่มีค่ะมีมะนาวเป็นเลมอน
อ๋อมะนาว
ใช่ค่ะ
มีแอปเปิ้ลสีเขียวมั้ย
แอปเปิลแต่เป็นไซรัปนะ
เอ๊ะแล้วก็สีเขียวอ่ะ
โอเคแอปเปิลโซดา
ใช่แอปเปิ้ลโซดา
ได้
ส่ง
ได้ค่ะ
เลยมาอันนี้ ซากุระชางไฮเธอกินอาหาร มานี่ ซากุระใจเย็นใจเย็น ไม่กินอ่ะกิน ไปแล้วไปแล้วไปดูสนุกสนุกกันดีกว่า อันหนึ่งร้อยค่ะโอเค
อันนี้
เอ๊ะ
ทับทิม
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 ทับพิม
ทับทิม
ทับทิม
ทิม
ทิม
โอเค
แล้วก็ทับทิมผลไม้ มีอะไรผลไม้อ่ะ กินได้ไหม บ้านควายปลาเที่ยวแล้วหมดแล้วเนี่ย อันนี้ตัวนี้จะไปรุ่งเรืองใช่ค่ะ。